สมยงคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดูรถ โตโยต้า Hilux Revo Double Cab คันนี้ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นที่สำคัญผมใส่ล้อแม็กซิ่งให้ด้วยนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว J Plus รถสีเทาเดิมสวยเดิม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยครับ ภายในรถสีดำสวยเดิมด้านข้างเป็นระบบไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้า เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล เครื่องเสียงเดิมโรงงาน เกียร์แมนนวล ห้า สปีด มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้แล้วเรียบร้อยครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะผม คันนี้ก็ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องสวยเดิมคานะเดิมคันนี้มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ ตัว J Plus เกียร์ธรรมดารถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมล้อแม็กซิ่งผ่อนเพียง หกพันสองร้อย บาท ตลอดสัญญาฟรีดาวน์ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง สองสามแปด หกหกเก้าเก้า ครับ